หน้าร้าน
ได้เลยเรา
อ่ะพี่
เยอะ
ยีนขาสั้นลีรีวายแรงเลอร์ รวมชายหญิง
รวมไป
รวมค่ะชายหญิงเลยนะคะอ่ะใครอยากได้มาเลย หายากมากๆนะคะแบบของขาดตลาดไปนานมากพี่เพิ่งได้เข้ามาใหม่ ของขาดไปเป็นปีนะคะเป็นปีๆเลยไม่มีของมา
โอ้โห
มาค่ะ
สไตล์เบนซ์เลย
ทรงเดิมพี่ เป็นทรงเดิมไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ใช่ทรงใหม่นะเป็นทรงเดิมนะ เอาไป 4,900 คุณพี่ 4,900 พอ จริงๆอ่ะต้องขาย 5,500 นะ แต่ว่าช่วงนี้ บรรยากาศเงียบๆก็เอาไป ตลาดเงียบๆเอาไปเลย 4,900 ครับผมอ่ะนี่นะ 4,900 พอพี่ มันจะมีอันเนี้ย มันจะมีหนูมีรีวายล้วนไงรีวายล้วนตอนนี้หนูปล่อยอยู่ 5,500 อันนี้รีวายแรงเลอร์หนูให้ไป 4,900 แล้วกัน
อืม
รีทรงช่างค่ะ ราคามันจะได้ไม่นี่กันไม่ชนกันอ่ะ รีทรงช่าง หายากมากพี่หายากนะคะ หายากมากเลย
อืม
มาแค่5ลูกนะหนูมีแค่5ลูกนะคะใครรับทักเลย รอของนานพี่ แรงเลอร์ทรงช่างค่ะ ของมาแค่5กระสอบนะคะ เพิ่งมาเลยพี่เพิ่งลงค่ะเปิดรีวิวครั้งแรกนะรุ่นนี้ เพิ่งได้มานะคะ
โอ้แรงเลอร์ออกทรงช่างเยอะมากเลย
แรงเลอร์ทรงช่างโหพี่ติดทรงช่างหล่อๆเพียบ
เยอะมากเลย แรงเลอร์ทรงช่างมากเลย
นี่ แรงเลอร์ทรงช่างใครรับรีวิวพิมพ์เลย ใครหาลูกค้าหาแนวเนี้ยมาเลยนะ
ทรงช่าง
5,500 ไม่ขาย จริงๆต้องขาย 5,500 นะเฮ้ยรอบที่แล้วฉันปล่อยไป 5,500 รอบที่แล้วมากี่ลูก พี่ จริงๆอ่ะหนูขาย 5,500 นะล็อตที่แล้วหนูก็ปล่อยไป 5,500 นะ หนูยังไม่ได้รีวิวเลยลูกค้ารับไปแล้วอันนี้หนู เปิดให้เลย ทรงช่างหูพี่แค่ได้ทรงช่างก็คือคุ้มแล้วอ่ะ โอ้ย รีทรงช่างทำไมทรงช่างเยอะอ่ะ ใครตามหาเด็กช่างนี่พี่มาเลย นี่ Wrangler ทรงช่าง เลอะฝุ่นนะเอาไปซักเพิ่มได้ อุ้ยพี่ติดทรงช่างเพียบเลย ทรงช่าง เฮ้ยคาโก้ทรงช่างคาโก้นี่ อุ้ยพี่คือทรงช่าง ทรงช่างมาเป็นขบวนเลยครับ นี่ ทรงช่างมาเป็นขบวนเลย แล้วเป็นแบรนด์นะ Wrangler เอยลีเอยคุณพี่ นี่ Wrangler ทรงช่างค่ะ ตัวนี้เซอร์หน่อยนึงแต่งขาด
เอ็มถึง38 36มี
ขาดเซอร์ขาดเซอร์ Wrangler Wrangler รวมไซส์นะคะหูยทรงเด็กช่างอีกแล้วพี่ หูยใครรับรีวิวมาเลย ทรงช่างอย่างเยอะค่ะครับ
อืม
เซอร์เซอร์
สวยนะ
Wrangler เซอร์เซอร์ตัวนี้ 4,900 ครับผมเอาไป 4,900 จ้ะ ลีวาย Wrangler 4,900 รีวายล้วน 5,500 พี่ โอ้ย
มีวาย
รีวายทรงช่าง โอ้ย
แรง
พี่คือทรงช่างเยอะมาก เด็กช่าง Wrangler Wrangler อุ้ยออกทรงผู้ชายอยู่เด้อ มันเป็นรวมชายหญิงนะพี่ เดี๋ยวให้ดูทั้งลูกเลยพิจารณาเอา รีวายทรงเดิมนะคะ ทรงเดิมลงใหม่ค่ะพี่มีแค่5ลูก ทรงลงใหม่ค่ะ Wrangler Wrangler
ตรงข้าง
อุ้ยแต่คือทรงช่างเยอะมากตัวนี้ไซส์ใหญ่นิดนึง ทรงช่างครับผม
อืม สวย
ทรงช่าง Wrangler ทรงช่างคือได้ทรงช่างเยอะมากอ่ะลูกเนี้ย
มีกระเป๋าข้าง
อย่างเยอะอ่ะป้ายส้มพี่ส้มเด็กขนของ <coughs> แป๊บนึงอ่ะเนี่ยพี่ป้ายนี้ ทรงช่างอีกแล้วเซอร์หน่อย มันเป็นรวมเกรดนะ สายเซอร์ทรงช่างเลยเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โหดูกางเกงไป
เซอร์เซอร์หน่อยทรงช่างช่างเด็ก
เฟดจนไม่รู้จะเฟดยังไงแล้ว
รวมชายหญิงนะรีวายรีวายรีวาย Wrangler พี่เอาไปวางเลยน้องเหมียว
พี่โก้ยังพี่ขอซื้อมาตัวนี้
อุ้ยติดทรงช่างอย่างเยอะอ่ะพี่ ซักนะต้อง clean เพิ่มหน่อยเนี่ย Wrangler ค่ะ มีแค่5ลูกนะใครตามหามาเลย ติดทรงช่าง แต่ทรงช่างเยอะจริงๆพี่ นี่ เนี่ยทรงช่างเยอะมากเลย โอ้ย งงกับทรงช่างอะ ทรงช่างมาจากไหนนักหนานี่ นี่ นี่พี่ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ
สวย
แรงทรงช่าง
ตรงฟู
เด็กเซอร์เด็กเซอร์ค่ะทรงช่างทรงช่างทรงช่างเป็นอย่างนี้แหละพี่เซอร์เซอร์ราคา 4,900 จ้า 4,900 นะคะ แรง 4,900 ใครรับรีวิวพิมพ์เลยรีวิวส่งฟรี เฮ้ย รีวายรีวาย เอวประมาณ 30-40 บวกลบนะ Wrangler ได้แบบแบรนด์ล้วนอยู่แล้วพี่รีวาย Wrangler อยู่แล้ว เฮ้ยทรงช่างอย่างเยอะอะ
แต่ได้นะ
ทรงช่างสายเซอร์แต่ทรงช่างอะพี่มันจะชอบเซอร์เซอร์นะ
โอ้ เป็นใส่นะแบบ
<laughs> ทรงช่างเซอร์หน่อย
สวยว่ะ
ช่างช่างใส่
เป็นใส่นะอย่างเงี้ยเป็นเอ๊ะ
มันซักได้แหละพี่มันเอาไปซักได้นะตัวไหนเลอะนะพี่เอาไปซักก่อน ขายได้ราคาอยู่แล้ว รี
แรง
งานพวกนี้พี่หายาก งานตามหางานตามหา เนี่ย
มีป้ายหนัง สวยนะตรงนี้
งานเดิมพี่งานเดิมๆแล้วคือผ้าเนี่ยแบบผ้าหนานะไม่ใช่งานบางๆนะพี่นะงานผ้าหนาอยู่เลยนะ งานผ้าหนานะคะ
501 501หมดเลยว่ะ
พี่อันนี้คือทรงผู้หญิง
สวยแล้วนะ หยิบมาดูอีกตัว
ทรงผู้หญิง501ทุกตัวเลย ปึ้งนี้ งานเดิมค่ะของผู้หญิง501
เออสวยเลยอ่ะ
501พี่
เขากระดุม
ใช่ นี่501ได้ราคานะ ทรงเดิมค่ะ501อุ้ย501เด้อ นี่ก็501พี่501ทั้งปึ้งเลย
คนผู้ชายเยอะ อืมผู้ชายออกเยอะ
แต่ได้ผู้ชายเยอะนะลูกเนี้ยคือผู้ชายแบบเยอะมาก โอ้สีดำค่ะพี่ทรงเดิม501 Wrangler Wrangler
เออว่ะ
พี่เอาไปซักได้เลยอุ้ย ตัวไหนเลอะตัวไหนเปิดซักนะคะ แรง งานแบรนด์ล้วนนะพี่หายากนะ
แรง
รีวาย
ตัวนี้ทรงสวย
ยังไงก็ได้ราคาค่ะพี่งานลูกนี้ หายากจริงนะ Wrangler
อืมดี
ของไม่มาเป็นปีอ่ะพี่ ปีกว่าเนาะตั้งแต่โกดังเก่าเนาะ ทรงเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวนับจำนวนตัวให้ มาใหม่เพิ่งรีวิวครั้งแรก เนี่ย
เออ
น่าจะได้ประมาณ100ตัวได้
ลอย
ถ้า100ตัวก็ตกตัวละ50 บาทพี่49 บาท50 บาทนะคะ แต่ว่าพี่ได้แบรนด์อ่ะ เอ้า นี่ พี่ได้แบรนด์อย่างเงี้ย
สวย
นี่ทรงเดิมค่ะ รวมชายหญิงค่ะ สวยนะเนี่ย Wrangler
นะ สวยนะ โอ้โหสวยมากเลยนะ ตัวนี้สวย
Wrangler
ขึ้นนะ
ใครรับรีวิวส่งฟรีพิมพ์มาเลยจ้ารีวิวได้ทุกตัวหรือจะเอากระสอบใหม่ก็ได้นะมีแค่5กระสอบนะคะ คุ้มคุ้มคุณพี่คุ้มคุ้ม
เนี่ยตัวนี้สวย
เนี่ย ทรง3ส่วนผู้ชายนะคะ
ใช่
แถมได้แบรนด์อีกต่างหาก
เดี๋ยว
กระสอบละ 4,900 ครับผม 4,900 จ้า ได้แบรนด์ล้วนค่ะพี่แบรนด์ล้วนเลยรีวายแรงเลอร์ ทุกตัวนะคะนี่ น่ารักเนาะ โอ้ผู้หญิงเนี่ย รวมชายหญิงนะคะ พี่มันมีเลอะเปื้อนบ้างนะต้องซักนะ งานเดิมเลยค่ะพี่ งานเดิมๆเลย เอวนี่ถึงแบบ30 ถึง 40 บวก 42อาจจะมีด้วย42แต่เป็นทรงเดิมค่ะ ขาเดิมนะ เสียดายสมผู้หญิงมันไม่มีทำชายล้วนอยู่แล้วพี่ หนูไม่ได้คัดแยกนะคะอันนี้เป็นกระสอบเดิมจากต่างประเทศเลย หนูไม่ได้คัดแยกให้เลยค่ะ ไม่ได้คัดแยกประเภทมาให้นะ รวมเลยนะคะ
เอาไว้ทำไม
ไม่รู้เขาเสียดายบอกผสมผู้หญิงน่าจะไม่ขายผู้หญิงไงพี่เขา
เดี๋ยวผมเอาของผู้หญิงเอาไว้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่งของผู้ชายไปให้
พี่เขาขายผู้หญิงไม่เป็นไรพี่ไว้ดูรายการอื่นนะ
สวยนะพี่คุ้มอยู่อย่างนี้
ดูรายการอื่นได้จ้า
เอาไปถ่ายดู
ได้ปะ งานรวมชายหญิงครับ ชายล้วนไม่มี พึ่งนะเหมียวเหมียวพึ่งเหมียวเอาออกไปเลย แม่ มีอีกไหม มีอีกปะ ทรงช่างอะทรงช่างมีอีกไหม ทรงช่างหมดยังอันนั้นน่ะ อ่ะต่อนี่เลย เกินไปแล้วอ่ะแค่นั้นแหละ พอแล้วพอ ต่อล่างให้จบ โอเคมาเดี๋ยวหนูพาไปดูนะ ได้ทุกตัวนะคะใครรับตัวรีวิวมาเลย อย่างคุ้มอ่ะพี่ <laughs> เอาจริง แค่ทรงช่างหนูก็ว่าคุ้มแล้วเพราะว่าทรงช่างหาไม่ได้เลยพี่ ทรงช่างนี่ไปหาที่ไหนไม่ได้เลย วันๆนี่มีแต่ลูกค้ามาถามหากางเกงแบบทรงช่างแบบเนี้ยทรงเด็กช่างอย่างเงี้ย นี่ 4,900 นะคะเดี๋ยวนับจำนวนตัวให้45 กิโลลงใหม่นะคะใครสนใจนะแคปมาเลย นั่นแหละ